อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนค่ะครูชื่อ KruAminoh มะมิงลอค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ ทีนี้วันนี้นะคะครูจะมาสอนในเรื่องภูเขาไฟระเบิด เราไปดูกันเลยค่ะว่าภูเขาไฟระเบิดนั้นมีอุปกรณ์อะไรบ้าง แล้วก็ทำอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ มีหนึ่ง ถาด สอง ขวดนะคะ สาม ชิ้นน้ำมัน ชิ้นน้ำมันเสียอะไรก็ได้เลยค่ะ แล้วก็สี่ สีผสมอาหาร แล้วก็ห้า นี่นะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ แล้วก็สุดท้าย เบกกิ้งโซดาค่ะ ต่อไปเราไปดูขั้นตอนการทำภูเขาไฟระเบิด การทดลองภูเขาไฟระเบิดนั้นจะเป็นอย่างไร เราไปดูกันนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราก็ต้องเอาดินน้ำมันนะคะ ดินน้ำมันมาปั้น ปั้น ปั้นเป็นรูปภูเขาไฟเลยค่ะ ปั้นให้ติด ขวดน้ำไปเลยค่ะ เราปั้นไปเลย ปั้นยังไงก็ได้ค่ะ แล้วแต่นักเรียนเลยค่ะ โดยให้นักเรียนปั้นให้มันแข็งแรงแล้วก็ทนอยู่ ไม่ให้มันล้มออกล้มนะคะ ปั้นยังไงก็ได้เลยนะคะ สีอะไรก็ได้เลยที่นักเรียนชอบ ชิ้นน้ำมันน่ะ แล้วแต่นักเรียนเลยค่ะ นี่ค่ะ ปั้นยังไงก็ได้เลย ปั้นให้แล้วแต่นักเรียนเลยค่ะ แค่นั้นอันนี้นะคะเป็นอันเสร็จสิ้นภูเขาไฟของคุณครูค่ะ เป็นไงบ้างคะ สวยงามไหมคะ นี่ดูไปเลยค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ภูเขาไฟของคุณครู ต่อไปเราไปดูนะคะ การระเบิดของภูเขาไฟนั้น มีการทดลองว่าอย่างไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะอย่างแรกเลย ใส่ สีผสมอาหารค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ ใส่ให้ตรง ปากขวดเลย อ่า เสร็จแล้ว อย่างที่สอง ใส่ น้ำส้มสายชูค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ ใส่เลย ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ ใส่เยอะเลย นักเรียนกลับมามาได้เลยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว ต่อไป อันสุดท้าย เบกกิ้งโซดาค่ะ ใส่กันเลยนะคะ เบกกิ้งโซดานะคะ แล้วแต่นักเรียนเหมือนกันว่าจะใส่เท่าไหน แต่ว่านักเรียนต้อง พอประมาณเอานะคะ หนึ่ง สอง สาม เห็นไหมคะ ภูเขาไฟเกิดขึ้นแล้วนะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ นี่ไงภูเขาไฟของคุณครูค่ะ สีแดงเลยค่ะ เอาเราใส่ต่อ มันขึ้นแล้ว ไปดูกันใหม่ ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ใส่เลยนะคะ นี่ค่ะภูเขาไฟของคุณครูค่ะ เป็นไงบ้างคะนักเรียน อืม หากนักเรียนต้องการทดลองการเกิดภูเขาไฟระเบิด นักเรียนก็อย่าลืมชวนผู้ปกครองหรือพี่ๆมาอยู่ข้างๆด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนค่ะ ค่ะ นี่แหละค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่า การเกิดภูเขาไฟระเบิดนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไร เห็นไหมคะว่าเมื่อนักเรียนเอาน้ำส้มสายชูเทลงไป แล้วก็เอาเบกกิ้งโซดาใส่ผสมลงไปนั้นก็จะทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาค่ะ และทำให้เกิดมีฟองน้ำออกมาภายในภูเขาไฟของเรานั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูหวังว่านักเรียนจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยจากคลิปนี้นะคะ แล้วก็ครูขอลาไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์